สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สำนักข่าวคอมเมอร์ซันสำนักข่าวด้านการเมืองและเศรษฐกิจของรัสเซียรายงานข่าวนะครับว่าธนาคารรัสเซียมีปริมาณเงินหยวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเดือนมีนาคมโดยลูกค้าโอนเงินจากสกุลดอลลาร์และยูโรมาเป็นเงินหยวนและก็ยังเปิดบัญชีใหม่ในสกุลเงินของจีนอีกด้วย สื่อของรัสเซียนั้นรายงานนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงไปใช้เงินหยวนกลายเป็นมาตรการที่จำเป็นหลังจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกธุรกรรมการเงินสกุลเงินจีนในการแลกเปลี่ยนนั้นเติบโตขึ้นอย่างมากจนถึงขณะนี้ธุรกรรมเงินหยวนก็ยังตามหลังปริมาณการซื้อขายในสกุลเงินดอลลาร์และยูโรอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตามมันอาจจะมีอนาคตที่สำคัญมากขึ้นในรัสเซีย จะไม่เพียงแต่แทนที่ดอลลาร์ในการชำระหนี้กับจีนเท่านั้นแต่ยังกลายเป็นวิธีการชำระบัญชีระหว่างประเทศที่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นสำหรับบริษัทรัสเซียด้วยกันเองนั้นเนี่ยครับนี่คือเป็นสิ่งที่ทางด้านบุนก้าอาลีเยฟหัวหน้าของสถาบันการเงิน เค พี เอ็ม จี ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนของรัสเซีย ก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อมวลชนของตะวันตกนั้นก็มีการรายงานข่าวนะครับว่ารองนายกรัฐมนตรีรัสเซียอเล็กซานเดอร์โนวัคกล่าวอีกว่ารัฐบาลรัสเซียกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปใช้การชำระเงินเป็นเงินหยวนเพื่อส่งออกพลังงานไปยังจีน ในขณะที่บลูมเบิร์กเองนั้นก็รายงานเช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่า เวนเฟย Energy Information Service ที่ปรึกษาของจีนก็บอกว่าบริษัทจีนหลายแห่งก็ใช้สกุลเงินหยวนเพื่อซื้อถ่านหินของรัสเซียในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและก็สินค้าชุดแรกจะมาถึงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะเป็นการขนส่งสินค้าครั้งแรกที่จ่ายเป็นเงินหยวนตั้งแต่สหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปลงโทษรัสเซียแล้วก็ตัดธนาคารหลายแห่งออกจากระบบการเงินระหว่างประเทศหรือที่เรียกกันว่าระบบสวิฟ บลูมเบิร์กนั้นยังได้รายงานข่าวต่อนะครับว่าผู้ขายน้ำมันดิบของรัสเซียยังเสนอแนวทางที่มีความยืดหยุ่นให้ผู้ซื้อในจีนในการจ่ายเงินเป็นเงินหยวนอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวทาสของรัสเซียก็รายงานนะครับว่าอันโตลีซิลูนาออฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียก็กล่าวกับช่องรัสเซีย ทเวนตี้โฟร์ เนี่ยครับว่าหยวนจีนเป็นสกุลเงินสำรองที่เชื่อถือได้ สำหรับเงินหยวนจีนหรือว่าทองคำสำรองส่วนหนึ่งและก็เงินสำรองอยู่ในสกุลเงินนี้เมื่อมีการพัฒนาความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนก็บอกว่าก็จะต้องมีการใช้ทองคำสำรองและสกุลเงินสำรองในสกุลเงินหยวนของจีนในปัจจุบันหยวนยังอยู่เป็นหนึ่งในแหล่งดังกล่าวของเงินตราสำรองของ ประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็จะใช้มันในทุกด้านนี่คือคำพูดของทางด้านอันโตซิลูอานาออฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังมีการบอกถึงเรื่องว่าทองคำและก็เงินสำรองครึ่งหนึ่งของธนาคารแห่งรัสเซียคือประมาณสักสามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐถูกอายัดเนื่องจากว่า ถูกมาตรการคว่ำบาตรจากทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกสหรัฐนั้นก็ไปคว่ำบาตรเนี่ยครับแล้วก็ไปอายัดเอาไว้ทำให้เวลานี้เนี่ยครับรัสเซียนั้นก็มีปัญหาในการที่จะชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้ต่างๆนะครับแล้วก็ส่งผลให้ Standard and Poor's นั้นเนี่ยลดเรื่องของความน่าเชื่อถือทางการเงินของรัสเซียลงไปในระดับหนึ่งด้วยครับ